เอ็น เค อิเล็กทรอนิกส์ครับ เอฟ พี Sport แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ประจวบพี่เมยครับสหกรณ์เดวิดยูเนียนดอนงัวอรุณมอเตอร์ เราใจซุปเปอร์ แล้วก็พี่น้อง สมหมายสัมพันธ์ครับ ผู้อำนวยการกองคลังขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนงัวของเราให้ทุนงบประมาณเพื่อที่จะ หางบประมาณไปก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์เพื่อที่จะรองรับหนองบัวดอนยางเกมครั้งที่เจ็ดเราด้วยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในช่วงข้างหลังเชิญผู้บรรยายของเราครับคุณพี่โตโต้สารไทยเชิญครับ
ฟุตบอลคู่นี้ครับ ประตูลูกแรกของเจ้าจอมต้องมาให้ได้ก่อนนะครับจะได้กลับเข้าสู่เกมอย่าง ทันทีทันใด กับการที่เหลือนะครับผมต้องบอกว่าเป็นช่วง ไม่มีอะไรจะเสียแล้วสำหรับน้องเจ้าจอมจากมหาสารคาม ประตูอย่าให้ทิ้งขาดทิ้งห่างขนาดนี้ครับ สามศูนย์ เราเสียนี่ค่อนข้างจะ เอาคืนลำบากแล้วนะครับต้องยังไงต้องกลับสู่เกมให้ได้ ทีมชนะจะได้รับเงินรวมทีมหนึ่งหมื่นนะครับทีมแพ้ได้เจ็ดพัน แล้วก็ที่สามได้ห้าพันนะครับแล้วก็ที่สี่สองพัน ให้ผู้การทีมทั้งหมดนะครับที่เหลือนะครับในสี่ทีมสุดท้ายเตรียมตัวรับรางวัลนะครับต่อจากคู่นี้จบลง โดยผู้ใหญ่ใจดีวันนี้เท่าที่เห็นหลายท่านนะครับทั้งท่านรอง ทั้งท่านกำนัน ท่านหลายๆท่านนะครับผู้นำจากดอนงัวเรานะครับให้พิชิตทีมงานเตรียมขออนุญาตท่านด้วยนะครับว่าเตรียมมอบเหรียญ มอบรางวัลอะไรต่อที่เราเล่นให้เป็นเกียรติสำหรับผู้เล่น ตอนนี้ครับมาลุ้นมาลุ้นประตูแรกของเจ้าจอมก่อน อย่างว่านะครับบอลนัดเองอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นบอลที่ไม่เคยพบกันมามาก่อนเลยครับสำหรับเจ้าจอมแล้วก็เจ้ากา นะครับน้องๆครับ ฝากนะครับฝากนะครับถ้าว่ามีเรื่องถึงนะครับชกต่อยเลยครับ เราเชิญออกนะครับไม่มีการตัดสินอะไรทั้งสิ้น ฝากด้วยนะครับนี่คือนัดที่สำคัญหัวใจครับ เราต้องอยู่ในเกมครับหนังที่บอลต่อยต้องอารมณ์กัน ฝากนะครับฝากย้ำครับฟังให้ดีนะครับจากผู้บรรยาย มีเรื่องชกต่อยเมื่อไหร่นะครับออกจากการแข่งขันนะครับเกมยุติทันที โอ้สามประตูขึ้นนำในขณะนี้ก็ว่ายังอยู่ในช่วงกดดันนะครับบีบหัวใจอยู่เพราะว่าเป็นบอลยังไม่ได้พบกันมาก่อน แล้วก็เงินรางวัลรออยู่ข้างหน้าตั้งหมื่นหนึ่ง แต่ว่าเกมนั้นก็ต้องแฟร์เพลย์ครับดำเนินไปเรื่อย โอ้โหนะครับลูกนี้ ก็ต้องว่าน้องเบาๆหน่อยนะครับสนุกเกมนิดนึง เชิญครับเชิญพบกรรมการก่อน
เล่นแรงได้อยู่อ่ะ เหลืองสองครับเหลืองสอง สองแล้วสองแล้ว
โอ้โหนะครับจังหวะนี้ผมที่บอกว่า กัปตันทีมครับน้องทัตพัฒน์แฟนโสภา มีใบเหลืองคาดโทษนะครับกลายเป็นเหลืองแดงทันที โอ้ นะครับผมย้ำแล้วว่าน้องๆผมเห็นแก หลายคนนะครับมีใบเหลืองคาดโทษสองเหลืองก็คือใบแดงเลย ดูที่ว่าตอนนี้นะครับยศดาเหลือผู้เล่นน้อยกว่า แต่ว่ามันไม่น่าจะใช่ปัญหาเลยนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วยศดานั้นเคยมีผู้เล่นโดนไล่ออกแล้วก็เกมนั้นยังคงอยู่ในเกม โอ้แต่ว่า อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาเยอะเลยผู้เล่นน้อยกว่าหนึ่งคนได้เปรียบแล้ว ดูที่ว่าตอนนี้ครับจะฉวยโอกาสได้ดีแค่ไหนสำหรับเจ้าจอม ฝากน้องด้วยนะครับเกมนี่อย่าให้มันเดือดเกมมันร้อนจริงว่าน้องต้องอยู่ในสมาธิ ต้องเอาได้นะครับกลับเข้าสู่เกม มาที่ นพฤกษ์ที่ของครับมาครับเป็นจังหวะนี้นะครับเจ้าจอมยิงหนึ่งทีโดนบล็อก อย่างว่านะครับความกดดันพี่น้องชาวดอนงัวหลายๆท่านนะครับไม่เคยเห็นเกมแบบนี้มาก่อน ก็ต้องอธิบายแต่ละช็อตให้พี่น้องได้ฟัง ดูที่ว่าผู้เล่นน้อยกว่าแบบนี้นะครับจะเสียเปรียบมากน้อยแค่ไหนสำหรับทีมยศดานะครับแต่ว่าสกอร์นั้นขึ้นนำอยู่ สามศูนย์ วันนี้ได้วินัทได้หนองบัวมาก็ทำให้งานของเจ้าจอมและไปหลังคุมตัวได้ดีสุรพัฒน์ กับเวลาที่เหลือนะครับต้องใช้ความสามารถนะครับสุรพัฒน์นี่ถือว่าจะโดนทางเลือกทีเดียว มาที่ไม่สุดครับดาวรุ่งรุ่นใหม่ที่โยนไปผ่านเลยโอ้ผู้สามตัวของเจ้าจอมเออย่อตัวลงต่ำๆนะครับเซฟด้วยเข่าสบายๆเหมือนกัน มียุทธแสนนิบุตร เปลี่ยนทางไปเป็นบอลอยู่ตรงหลังบ้างนะครับวีรยุทธ์แสนนิบุตรขึ้นไปขยับขยับไปทางด้านสกอร์บอร์ดด้านนู้น ผู้เล่นน้อยกว่านะครับของยศดาก็ต้องประคองเกมให้ดี วีรยุทธ์บอลให้โยนผ่านมายศดาโอ้ ตามฐานนิดเดียวนะครับผู้สามประตูปัญญายศดา
โดนัทถมเข้าไปเลยโดนัท
สิบแปดเป็นคนปั่นฟรีคิกเมื่อวานนี้สวยครับเบอร์สี่ทำการยิงแถวสองไม่ผ่าน รัตภูมิ จะใช้ความสามารถของเจ้าสุริพัฒน์แล้วก็เจ้าเลียว กิติพงศ์พาราอุตสาหนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่นะครับของทีมงานยศดาเขา กำนันครับขออนุญาตเปลี่ยนตัวเจ้าจอมครับหมายเลขเจ็ดเข้า นะครับหมายเลขเจ็ดเข้าสิบสองออก ตินพัฒน์คบบัณฑิตนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นจอมมีทักษะแกนแน่นนะครับครองบอลนี่เป็นบอลที่แย่งยากครับเบอร์เจ็ด ผมดูหุ่นท่าทางหน่วยก้านหน้าตาดีเหมือนอย่างอัตพงศ์บุตรปาคมนะครับโค้ชทีมชาติไทยดีนี่เองสำหรับเบอร์เจ็ด ตินพัฒน์คบบัณฑิต เจ้าจอมนั้นก็ต้องอย่าเพลินอย่าเผลอครับเพราะว่าผู้เล่นแดนหน้าของยศดานั้น speed ดีนะครับอย่างเช่นเบอร์สิบเจ็ดนี่ speed แกนะครับในเกมตลอดครับเจ้าไข่ตุนนี่ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่ fair play ที่สุดนะครับนักเตะยอดเยี่ยมลาปีใหม่บอลมือถึงสองปีติด ประเภทหนังในเกมนี้หายากนะครับจากเจ้านี้สำหรับเจ้าไข่ตุน ก้มหน้าก้มตาเล่นบอลอย่างเดียวเลยครับสำหรับเจ้าตินพัฒน์ เจ้าจอประตูแรกต้องให้ได้ก่อนอู้เป็นบอลดีครับสุรพัฒน์สุรพัฒน์มีเพื่อนของไหม เป็นบอลของยศดาครับเป็นบอลยศดาจะทุ่ม
เบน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  ออกมาเลยออกมาเลย
เห็นว่าพี่น้องชาวดอนบัวครับนั่งดูนี่พอๆนั่งดูเสียงอีสานเลยทีเดียว ประตูแรกของเจ้าจอมต้องมาให้ได้ครับผู้เล่นมากกว่านะครับต้องฉวยโอกาสขึ้นเอาประตูมาให้ได้ก่อนหนึ่งประตูแล้วเกมจะกลับมาเกมที่เบอร์เจ็ดตินพัฒน์ตินพัฒน์ อาทิวัฒน์ประมาณทัเตนะครับเอาหลังนี้เบาหน่อยนะเพื่อนผมว่าอุ้ยแบบนี้ไม่ไหวระวังระวังด้วยครับผมประมาณนี้นะครับ ลงไปใหม่เมื่อกี้โดนทักทายแล้วนะครับตินพัฒน์คบบัณฑิต จะใช้บริการโดยไหมไทยหรือเปล่านะครับปั่นที่เมื่อวานนี้แกปั่นสวยเหลือเกินชนเสาด้านในเป็นประตูขึ้นนำหรือว่าจะใช้ทศพลนราวงศ์ นี่ครับเป็นคนที่วางเท้าดีทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์ สิบแปดไหมไทยหรือว่าจะเป็นเบอร์เจ็ดตินพัฒน์ หรือจะเป็นหมายเลขหกสิบหกครับทศพล กำแพงนี่ไทยสอนครับ โอ้แกปั่นดีครับตรงนี้ปั่นซ้ายด้วย เออไหมไทยเนี่ยโอ้ได้ครับนพฤทธิ์เทพบำรุง เจ้าแซมครับเป็นบอลเตะจากมุม ลมแรงครับลมแรงจริงๆครับลมนี้มาจากสวรรณเขตผ่านบัวขาวบัวทอง มานี่เข้าหนองโกมาบอลมือยิ่ง เอาละครับสวยครับเจ้าแทงให้นิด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  เจ้าแซมครับตัวเก่งจากโนราศีนี่อดีตนักเตะยอดเยี่ยมมาจากบอลมือเจ้าแซมครับเลยมาชิงมาโอ้พุ่งไม่ได้ครับเป็นบอลคืนกลับของเจ้าจอม จากวันนี้นะครับเจ้าจอมต้องประตูเท่านั้นนะครับเบอร์เก้าสิบเก้าเบอร์เก้าครับพุทธิพงษ์แก้วดวงใจ พุทธิพงษ์ยิงกันดิปัดได้ใครทำมันเบอร์เจ็ดให้โอ้ แต่วันนี้นะครับตินพัฒน์คบบัณฑิตทีมเชียร์โอ้โห เกือบได้นะครับสำหรับทีมเจ้าจอมได้ว่าได้มาในเกมสูสีแน่ๆนะครับสามศูนย์ต้องได้มาหนึ่ง เจ้าเหนียวว่าตุนตุนไปหน้าไปหน้าเลยนะครับผมเองประมาณนี้นะครับตอนนี้ดาวซัลโวแปดประตูน่าจะเพียงพอสำหรับเจ้าเหนียวแล้วนะครับ เหล่ามงครับแกก็ได้ดาวซัลโวด้วยนะครับยังดีที่มันแก้วครับตกรอบแรกนะครับไม่ได้ดาวซัลโว โอ้คุณหลังจากไกลครับหมายเลขหนึ่งก็คือวัชรินทร์รัตนศรีมา นี่ครับเจ้าจอมน้องต้องได้ก่อนสักหนึ่งประตูนะครับเกมจะกลับเข้ามาสู่เกม แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับต้องยอมรับว่าสี่ทีมสุดท้ายนั้น จากรอบสามสองทีมมามาถึงรอบนี้ได้ถือว่าสุดๆทศพลนราวงศ์ขวานหาประตูให้แรกไม่ได้นะครับทศพลทศพลทศพลกระชากออกไปหนีกรอบเขต ธีรพงศ์พระอุตสาหนี่ก็เป็นดาวรุ่งครับหมายเลขสิบเอ็ดของทีมเจ้าตา กล้าเล่นนะครับ น้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะครับหมายเลขสิบเอ็ดธีรพงศ์พระอุตสา